สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา โดยกองบัญชาการกองทัพไทย ด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มีการจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย จำนวน 5 นาย รถทรานส์ฟอร์เมอร์จำนวน 1 คัน ออกสำรวจติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ที่คาดว่าจะเกิดอุทกภัย จากการสำรวจพบว่าระดับน้ำอยู่ในระดับปกติ พร้อมแจกจ่ายน้ำดื่มให้กับประชาชนจำนวน 200 ขวด ณ พื้นที่ตำบลท่ามะเดื่อ อำเภอบางแก้ว และในพื้นที่บ้านโคกหญ้าคา หมู่ 13 ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง นี่เป็นภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ในการลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนในเขตรับผิดชอบค่ะ